สูงต้องรับผิดชอบตัวเองก่อนก็คือในช่วงของการทำการบ้านก่อนที่มาพากย์บอลเนี่ย
เยอะหาข้อมูล
ข้อมูลเพียบอินเทอร์เน็ตมันเป็นจักรวาลอะใช่ไหมแล้วข้อมูลมันเยอะมากต้องรู้ก่อนที่จะมาทำงานที่อยู่หน้าไมค์เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายอะก่อนหน้านั้นคือหนักไอ้ตรงนี้บางทีใช้เวลาเป็น 3-4 ชั่วโมงนะเข้าห้องพากย์มือเปล่าไม่ได้ มันเหมือนไม่ค่อยรับผิดชอบนะมันต้องคิดไวอะ
ครับ
บางทีกล้องไปจับไอ้คนที่เราไม่รู้จักมันอึ้งไปเลยไม่ได้ไง
อืม
ก็อาจจะหาเรื่องอื่นมาพูดในช่วงนั้นไปแทนมันต้องมีเทคนิคอย่างเงี้ยสมาธิต้องอยู่กับเกมหลุดไม่ได้ เม่อไม่ได้แล้วที่สำคัญมากก็คือเวลาพลาดเวลาพูดผิดอะไรพวกเนี้ยอย่าไปตื่นเราต้องมีความเป็นนักสู้อะเพอ
ครับพี่เอกราชต้องมีเคยพลาดไหมครับ
โอ้ยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพากย์สดมันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนี่ใช่ไหม
ใช่
ที่บอกว่าอุทิศตัวเองเนี่ยก็คือเรื่องเวลาด้วยพักผ่อนต้องพอวันที่มีพากย์ฟุตบอลเนี่ยมันเหมือนต้องเก็บตัวนะเปิดนะคือไม่ได้เวอร์แต่ว่าบางทีมันต้องเก็บตัวจริงๆถ้าเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเยอะๆเนี่ยบางทีมันไม่มีแรงไม่มีพลังที่จะไปพากย์บอลที่ดี
ยังไงฮะ เก็บตัวยังไงครับ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เคยมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตไหมครับที่รู้สึกว่าดีใจนะที่เราได้ก้าวข้ามผ่านมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนของชีวิตในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะช่วงที่มีครอบครัวแล้วต้องเลิกไปตรงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบค่อนข้างจะหนักอยู่แล้วมันต้องทำงานด้วยใช่ไหมพี่คิดว่ามันก็เหมือนกันคนทำงานเนี่ยอย่างพี่เป็นนักพากย์ฟุตบอลเวลามีปัญหามันก็อาจจะกระทบกับอารมณ์บ้างซึ่ง
ครับ ครับ
เราต้องมีความเป็นมืออาชีพคือต้องตัดต้องทำใจที่จะก้าวผ่านมาพี่ค่อนข้างเป็นคนอ่อนไหวเปออย่างช่วงที่แบบเลี้ยงกระต่ายเงี้ยอยู่คอนโดแล้วแบบเลี้ยงกระต่ายไงเลี้ยงเยอะ
ครับ
เราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนั้นแล้วพอมันตายไปทีก็โอ้โหอินจัดซึมเศร้าร้องห่มร้องไห้อะไรเงี้ย ก็ย่ำแย่อยู่
แล้วทำยังไงเราต้องไปพากย์ต้องทำงานด้วยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ก็ต้องพยายามทำใจคือมัน
ไปพากย์ฟุตบอลด้วย
ต้องคิดถึงคนดูไงพอถึงวันเสาร์เนี่ยเฮ้ยคนรอที่จะดูบอลอะแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของเราอะ
ครับ
ที่ต้องทำให้เขาดูบอลสนุกนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องการงานใช่ไหม
ครับ
ส่วนตัวอาจจะเจออะไรมากมายซึ่งมีทั้งดีใจทั้งเสียใจอะไรพวกนี้แต่ถึงเวลาทำงานเราต้องรู้หน้าที่ตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมว่าคนคาดหวังอะไรจากเราต้องรับผิดชอบเราต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะคือว่าบอลเริ่มเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในเกมละเราต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในเกมไง
ฟุตบอลมันสอนอะไรเราบ้างไหมครับ
สอนในเรื่องของความรับผิดชอบนะพี่คิดว่านักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยเป็นนักฟุตบอลอาชีพเป็นมืออาชีพ
ครับ
ใช่ไหมมันต้องรับผิดชอบตัวเองลงไปเล่นแต่ละนัดเนี่ยมันไม่ใช่เล่นเพื่อตัวเองอย่างเดียวอะเล่นเพื่อสโมสรเล่นเพื่อคนดูคนดูเนี่ยยิ่งใหญ่มากคนดู
ครับ
3-4 หมื่นซื้อตั๋วเข้ามาดูเราเล่นบอลพี่ว่านักเตะที่ดีเนี่ยมันต้องมีจิตสำนึกตรงนี้นะมันต้องมีความเป็นมืออาชีพเป็นนักพากย์ก็เหมือนกันก็อย่างที่บอกก็คือมันต้องหาข้อมูลทำตัวเองให้พร้อม
ครับ
แล้วถึงเวลาทำงานเนี่ยก็ไม่ควรให้คนดูผิดหวัง
คิดว่า ประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยครับสกอร์ของเราน่าพึงพอใจหรือยังครับ
พี่ไม่ค่อยได้เปรียบชีวิตหรอกเปิดพี่อย่าบอกให้นะพี่เป็นคนที่แบบไหลไปตามชีวิตอะพี่เป็นแบบพวก Forrest Gump อะอะไรเข้ามาพี่ก็รับแล้วพี่พยายามปรับให้เข้ากับมันอะปรับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรที่แบบเป็นเรื่องร้ายๆมาพี่ก็อาจจะร้องห่มร้องไห้กับมัน <laughs> แต่ถึงเวลาพากย์บอลพี่ก็คือไปพากย์บอล แล้วก็พยายามรับผิดชอบก็แค่นั้นเองอะพี่ไม่ค่อยมองอะไรที่แบบมันเกินตัวหรือว่าไกลๆหรอกพี่พยายามทำอะไรตรงหน้าเนี่ยให้มันดีก็พอแล้วซึ่งมันก็ไม่ง่ายแล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าคิดเป็นสกอร์เนี่ยพี่ว่าพี่ไม่ได้เปรียบหรอกอย่างเก่งก็เสมอจัวแล้ว
คิดว่านาทีที่90ของตัวเองเนี่ยครับจุดมุ่งหมายคืออะไรครับ
พี่อยากทำงานอย่างมีความสุขอะเปิด
ครับ
ทุกวันนี้บางทีมันยังมีห่วงว่าเอ้ยเราทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่าจะให้คนดูได้อย่างที่เขาคาดหวังไหมใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยพี่อยากจะผ่อนคลายกับมันเวลาที่พี่เลิกทำไปเนี่ยพี่อยากมองย้อนกลับมาแล้วไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเต็มที่มองย้อนกลับมาแล้วไม่รู้สึกว่าเราทำให้คนดูผิดหวัง
และคิดว่าเราทำได้ถึงมาตรฐานที่เราตั้งไว้ยังครับ
ก็พยายามจะทำให้อย่างน้อยเนี่ยได้ตามมาตรฐานใน ทุกๆงานที่ทำ
อย่างหนึ่งที่ผมเห็นในตัวของพี่เอกราชนะฮะคือพี่เอกราชมักจะชอบทำในสิ่งที่ตัวเองชอบพอมาวันหนึ่งอยู่ดีมันก็กลายมาเป็นอาชีพเราได้ไงเราไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดเราพร้อมอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งที่โอกาสเข้ามาในชีวิตเราเราก็พร้อมที่จะสามารถไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้วันนี้ขอบคุณพี่เอกราชเก่งทุกทางมากนะครับผมได้ความรู้เรื่องฟุตบอลเยอะเดี๋ยวต้องคุยกันต่อเรื่อง ฟุตบอลฤดูกาลหน้านะ
อย่างอื่นก็ได้นะคุยอย่างอื่นก็ได้
อย่างไรฮะ
เรื่องอื่นหลายเรื่องอ่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันต้องลุยอะครับ ต้องให้ใจกับมันอย่าไปทำว่าเฮ้ยอาชีพนี้มันได้ตังค์เยอะหรือว่าดังอะไรเงี้ย ทำแล้วต้องทำให้ดีอะ ถ้าคิดว่าแบบทำไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้ตามมาตรฐานที่เคยทำได้เนี่ยก็ไม่ทำ
และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอหรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรในอนาคตลองกลับไปนึกภาพตัวเองในอดีตดูสิครับว่าคุณชอบคลุกคลีอยู่กับอะไรคุณชอบทำอะไรในตอนเด็กๆบ้างไม่แน่นะครับในอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักและคุณชอบเหมือนไอดอลของเราในวันนี้ครับคุณเอกราชเก่งทุกทางวันนี้หมดเวลาของรายการ THE IDOL คนบันดาลใจแล้วครับเจอกับเราได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งทาง Modern Nine TV แห่งนี้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
ชีวิตนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากร้องเพลง ผมรักที่จะทำตรงนี้ ผมคิดว่าผมทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน